สวัสดีครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมรถยุโรปแบตหมดไวกว่า ทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนไม่นาน คำตอบอยู่ที่ระบบไฟของรถครับ รถยุโรปใช้ระบบไฟที่ซับซ้อนกว่า มีระบบควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์แทบทุกส่วน เช่น ระบบอุณหภูมิ ระบบเบรก ระบบอิเล็กทรอนิกส์ และระบบ Start-Stop ที่ทำงานตลอดเวลา แม้ดับเครื่องครับ อีกอย่าง รถยุโรปจะคอยปรับการชาร์จไฟอัตโนมัติตามโหลด เพื่อประหยัดพลังงาน ทำให้แบตต้องรับภาระหนักกว่ารถญี่ปุ่นครับ ถ้าใช้แบตไม่ตรงสเปค เช่น เอาแบตน้ำมาแทน AGM หรือ EFB แบตก็จะเสื่อมเร็วกว่าปกติแน่นอนครับ ดังนั้นการเลือกแบตคุณภาพสูงและตรงรุ่นคือหัวใจสำคัญของรถยุโรปเลยครับ Turbobattery ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายแบตเตอรี่ Moll จากเยอรมนี แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ